เช้าอีกวันเรายังอยู่กันที่ Kirimaya รีสอร์ทเขาใหญ่นะคะ และกิจกรรมที่เราจะทำนั้นขาดไม่ได้เลยต้องตื่นเช้ามาวิ่งรับโอโซนชมธรรมชาติกันเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปวิ่งชมธรรมชาติที่โอบล้อมรีสอร์ทแห่งนี้กันแบบฟินๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้วันที่สองนะคะ เป็นเวลาหกโมง แล้วก็ตื่นมา city run ในรีสอร์ท เดี๋ยวเราจะไปวนวิ่งวนในรีสอร์ทเนี่ยค่ะ เพราะว่าในรีสอร์ทเนี่ยมีหลายกิโล แล้วเดี๋ยว ดูว่ารอบนึงเราจะวิ่งไปได้กี่กิโลนะคะ เดี๋ยวเราเดินไป เตรียมตัว รอสมาชิกก่อน แล้วเดี๋ยวเราวิ่งวนรีสอร์ทกันค่ะ
ครับ
สมาชิกครบแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มวิ่ง อะไรนะ โรงแรมลัด <laughs> วิ่งวิ่งรอบโรงแรม
ได้ครับ
ดูดิว่ารอบหนึ่งจะกี่กิโล
ใช่แล้วเดี๋ยวลองดูครับ
ว่างอยู่ โอเค
วิ่งชิลๆเบาๆชมบรรยากาศภายใน อ่าโรงแรมนี้ครับ
บรรยากาศโรงแรม ตอนนี้ก็คืออากาศ เย็นๆนะคะ มีลมแรง อากาศดีมาก เดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มวิ่งกันแล้วนะคะ อากาศดีมาก สดชื่นมาก จริงๆตอนแรกกะจะตื่น ก็ตื่นมาตั้งแต่ตี ตีสี่ครึ่งอะค่ะ เพราะว่าชิน อยากออกสักตีห้าครึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันมันมืด กลัวมันมืดไปเพราะว่า อันนี้มันในรีสอร์ทก็ไฟน่าจะไม่เยอะค่ะ ก็เลยรอแบบว่าให้ หกโมงก่อนแล้วค่อยออก ตอนนี้ก็ <laughs> ลม ลมเย็นมาก ที่นี่คือแบบว่าต้นไม้เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราวิ่งชมบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้เราก็วิ่งผ่าน อะไรนะ อัตตา อัตตารีสอร์ท เมื่อกี้เราเริ่มวิ่งจาก Kirimaya นะคะ โรงแรมนี้คือเขากว้างมากแล้วก็ มี กิจกรรมให้ทำหลายอย่าง อยู่แค่ในนี้ก็ได้ทั้งวัน ทำได้ครบเลย เดี๋ยวเราวิ่งไปเรื่อยๆค่ะ
อากาศดีไหมครับ
โอ้ยลมแรงมาก อากาศเย็นมากอ่ะ ถ้ามาที่นี่ แนะนำให้ตื่นมาวิ่งตอนเช้านะคะ โอ้ ไม่เปิดเลย อันนี้คือตรงรีสอร์ทที่เรา เดินกันตรงนั้นกัน มีทะเลสาบด้วย
ตรงนี้จะเป็นโซน Resident นะครับกำลังสร้างเป็นบ้านนะฮะ
ที่เมื่อวานมาถ่ายดอกไม้กันตรงเนี้ย เขาจะวนๆรอบแล้วก็มาเจอ
ไปนู่น ไปมุติ ไปสิ วิ่งไปสิ
ได้ยินเสียงหมาเห่า โอ้ยอากาศดีมาก สุดยอด ที่ก็วิ่งกันโซนสอง คุณโสโซนอะไร
โซนเสียสุขภาพ
โอ้ยนี่เข้าตรงนี้ก็ได้ อ๋อประตูหลังเขา นี่ถ้าดอกไม้ฟูๆนี่สวยมาก อุ้ยหนาว ลมแรงมากอ่ะ อุ้ยทางน่าวิ่งมาก คือมันไม่ได้เป็นทางเรียบอย่างเดียวอะมันจะเป็นแบบ เนินขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ
ก็จะมีเพื่อนๆมาวิ่งในโรงแรมนะฮะ สวัสดีครับ
มีคนวิ่งเยอะอยู่นะ ตอนนี้คือกำลังขึ้นเนิน ดีดีมากอะ ขึ้นเนินไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูตอนลงนะคะ นรกคือตอนลงเนี่ยแหละ
นี่เป็นวิวด้านหลังของโรงแรมนะครับ ซึ่งเราก็วิ่งมาประมาณ สองกิโลแล้ว
ถ่ายรูปกันไหมตรงเนี้ย อุ้ยวิวงามมากอ่ะ อันนี้น่าจะท้ายท้ายรีสอร์ทอะค่ะ สวยมาก ดูวิวข้างหลังสวยมาก
จะแบบยูทูบเบอร์ด้าน
มันต้องเนินสูงกว่านี้ แต่นั้นก็ได้
ดูเป็น
ไปก่อนนะ เข้าไปช้า
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ของไผ่มันบังใช่ปะ
ผู้ผู้ชายผู้ชายคนแรกอะที่วิ่งสวนไปอะ
มา
น่ารักมากเลย
เดี๋ยวกูถีบเลย
เอาใส่ด้วยป่ะนี่
นี่พี่ตัว
ตรงนี้ป่ะ หรือจะถ่ายตรงนี้อ่ะนี่อ่ะ
หรือว่าเราวิ่งไปก่อนเดี๋ยวขากลับเราค่อย
เออ
ฉันมีแรงวิ่งแล้วเนี่ย
อากาศเย็นมาก ยอด เยี่ยมเยี่ยม
ทางไปวิ่งตรงแนวเส้นเหลืองหน่อย
ลมแรงมาก ตอนนี้วิ่งไปสามกิโล รวมวนๆถ่ายรูปเล่นด้วย ก็เดี๋ยววิ่งไปสุดทางน่าจะสี่กิโลป่ะ
น่าจะไม่
หรือว่าถึงอีกโรงแรมหนึ่งอะค่ะ ของเครือนี้เหมือนกัน เขาบอกว่าสี่กิโลเดี๋ยวเรา วิ่งไปตรงนู้นแล้วก็ หาน้ำกินแล้วก็เดี๋ยววิ่งกลับค่ะ ไปต่อค่ะ ทางเขาก็ มีเนินขึ้นขึ้นลงลง ดีมากเลย เพราะว่า จะได้มาซ้อมแบบวิ่งเนินด้วย อากาศดีสุดๆ ตอนนี้ก็คือวิ่งขึ้นเนินนะคะ หอบ อันนี้เขามีป้ายระวังไฟป่าด้วย วิวข้างป่าเป็น นี่ภูเขา นี่ไงถึงแล้วมุ มุติมายารีสอร์ทอีกที่หนึ่งของเขานะคะ จะเป็นแบบบ้านนะคะ พักเป็นบ้าน เป็นแบบว่าพูลวิลล่านะคะ ตอนนี้ก็คือวิ่งมา สี่กิโลจริงๆ นี่ มองไม่เห็น สี่กิโลจริงๆค่ะ ดูบรรยากาศ อยู่ท้ายเลยค่ะ อยู่ท้ายโรงแรมเลย โหเขากว้างมากที่โรงแรมเขากว้างสุดๆ ข้างหน้านี่เป็นสนามกอล์ฟนะคะ ของรีสอร์ทเขาใหญ่มาก คือสนามกอล์ฟกว้างมาจนสุดตรงท้ายเลยค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีไอ้ตรงนี้คือส่วนของรีสอร์ทนะ อันนี้เขากำลังปรับปรุงอยู่ แล้วเขาก็จะมีจุดขายน้ำด้วยนะคะ บริการของคนเล่นกอล์ฟนะคะ เราก็วิ่งมาแล้วก็เดี๋ยวซื้อน้ำแล้วก็กินก่อน แล้วค่อยวิ่งกลับไปค่ะ
คนเรา
เขายังไม่มีใครออกรอบ ถ้ามีเขาก็ต้อง
ลองไปอยู่เนินนั้นไป นั่งตรงกลางเนินเลย
<laughs>
มันจะได้ถ่ายลงไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาชมบรรยากาศสนามกอล์ฟนะคะ ของโรงแรมสิริมายาเขานะคะ กว้างมาก ตรงนี้ก็คือกว้างมาจนถึงท้ายท้ายของรีสอร์ทเลยค่ะ ที่วิ่งมา แล้วก็ข้างหลังก็จะมี อ่าบริการเนี่ย จุดขายน้ำ ขายน้ำให้ให้นักกอล์ฟได้แวะพักนะคะ นี่กว้างมากสวยมาก <laughs> ปกติจะไม่ค่อยได้มาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ตีกอล์ฟค่ะ อุปกรณ์แพง เคยได้นานละ <laughs> ตอนนั้นแม่พาไปได้ที่เป็นสนามได้ เดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อนนะคะ ทำอะไรอ่ะ
ตีกอล์ฟไง
<laughs> ก๊อปก๊อปทิปเหรอ ก๊อปทิป เดี๋ยวพี่ไปทำ Photoshop ให้เอาไหมใส่ไม้ <laughs> โอ้โห
คุณทำอะไรกันครับ
ถ่ายรูปค่ะ
ว้า
ไหนตรงไหนอะตรงไหน
นั่งอยู่แล้ว
ลมแรงมาก
วิ่งมา
วิวดี
วิ่งมาเข้าหากล้องเน้นๆนะ โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
ไป
ตอนนี้ได้ห้ากิโลละ เดี๋ยวเราวิ่งกลับที่เดิมนะคะ
ครับ ครับ ตอนนี้เราสุดที่โรงแรมที่มุติ
มุติมายา
ครับผม
วิ่งกลับก็อีกห้าโล
นะฮะ
ตอนนี้ได้ห้าโล
ครับซึ่งโรงแรมมุติก็จะเป็นพูลวิลล่าถ้าส่วนใหญ่นะฮะซึ่งถ้าใครอยากมีบ้านพักตากอากาศแต่ไม่ต้องซื้อก็มาพูลวิลล่าที่นี่ได้นะอารมณ์ประมาณนั้น นี่นะครับ ก็จะเป็นบ้านพูลวิลล่าเป็นหลังๆนะฮะ ในโซนมูตินะฮะ ตื่นเช้ามาอากาศดีครับ ถ้าใครอยากเล่นกอล์ฟก็สามารถมาเล่นที่นี่ได้นะฮะ รวมถึงถ้าใครชอบวิ่งอากาศโคตรดี รวมถึงไปกับการซ้อมพวก เอ่อว่ายน้ำกับอากาศเย็นๆตอนเช้านะครับ ก็ซ้อมได้นะครับ จักรยานก็สามารถปั่นได้นะครับ รอบๆโรงแรมนะ มีเนินให้ดันเล่นนะฮะ ใช่ แล้วก็มีพวกคลับเฮาส์ที่เป็นฟิตเนสนะครับ เดี๋ยวว่าจะถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะ
ตอนนี้วิ่งมา แปดจุดยี่สิบเอ็ด กิโล วิ่งมาถึงตรงสวนดอกไม้ที่เดิมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตรงทางลงข้างล่างนั่นนะคะ เห็นมันมีสะพานเชื่อมลงไปข้างล่างอยู่อะค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะ ไหนๆก็มาแล้ว ไปดูกัน โอ้ยสวยงาม ตรงนี้ก็คือถ่ายที่ถ่ายรูป วิวดี นี่อันนี้สะพาน ทะเลสาบเขากว้างมากนะคะที่นี่ อ๋อข้างหน้าเหมือนเป็นทางเดินขึ้นไปบนภูเขาเลยค่ะ เห็นมีคนเดินขึ้นไปอยู่ ตรงนี้เป็นสะพานนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศแถวๆนี้ดูแล้วกันค่ะตอนนี้ก็วิ่งจบแล้วนะคะ ระยะทางทั้งหมดก็ได้ไป สิบ กิโลวิ่งวนหนึ่งรอบรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทเขากว้างมาก โอ้โห วนรอบเดียวได้เป็น สิบ กิโลเลยค่ะ อากาศดีมากๆด้วย แล้วก็เส้นทางที่วิ่งก็จะเป็นเนินขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆค่ะ ได้ซ้อมเนินด้วย ก็ดี แล้วก็ถนนก็เรียบดีนะคะ อืม ก็แนะนำว่าถ้าใครมาพักที่นี่ก็ตื่นเช้าๆมาลองวิ่งสูดอากาศดีๆนะคะ รับโอโซนตอนเช้า เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะพามากิน อ่า อาหารเช้าตรงล็อบบี้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โกโก้เขาใช้โกโก้ดัตชงอร่อย พี่ไปตักมาหมดละพี่ พี่จะเดินละ เอาไข่แดงทาขนมปังด้วยพี่ชอบกินแนวนี้
จะกินไก่ ไก่ทอง
อาหารไอ้นี่ไม่ยังไม่ไหวอะตอนเช้าต้องกินอันนี้
ไก่ฟักทอง มาลองซัด โห ดีอ่ะ
ไม่ทันกิน จริงๆไม่เอาเหรอ
Breakfast สไตล์เหรอ เอาไข่ทาขนมปังด้วยนะคะ อร่อย ไข่แดง
ดีอ่ะ แม่น้อยทำบ้างดีกว่า
อันไหน
ผัดฟักทอง
อืม
แกงไก่ใส่ฟักทอง
แต่ว่าคองเหรอ
ดีมาก
หวานใช่ไหม
หลังจากเรารับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการเช็คเอาท์ แล้วก็มุ่งหน้าตรงไปยังร้านกาแฟที่อยู่กลางขุนเขา ร้านนี้เขาจะเป็นสไตล์มินิมอล แต่ว่าเขาก็จะมีจุดถ่ายรูปหลายจุดที่น่ารักมากๆ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
อะไร
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านโอเลียคาเฟ่นะคะที่เขาใหญ่
โอเลีย ครับ
เดี๋ยวก่อนกลับเราก็จะแวะซื้อกาแฟซื้อขนม
ทานกาแฟกันใช่
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศภายในร้านนะคะไปดูกันค่ะ
อืมครับ ไปเลย
ก็พี่เน้นมาตั้งแต่
นะคะลูกค้าใส่สลับไหมคะ ลูกค้ารับเลี้ยง รับแก้วนี้หรือกลับบ้าน
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นข้างนอก
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist.
อ่า ตอนนี้กล้องเป็นของผมแล้วนะครับ ตอนนี้คุณไผ่เขาไปถ่ายรูปเล่นกันแล้วชิวๆ ส่วนผมนั้นต้องเป็นตากล้องให้มันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังการถ่ายรูปของมันกันนะครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
ครับหา มุมกันใหญ่แล้วตอนนี้ เอาละ
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby.
ตรงที่นี่เขาก็จะมีแพ็คให้เด็กมาไถจักรยานนะคะ
อืม
ตรงนู้นน่ะเหมือนจะมีให้เช่าจักรยานด้วย แล้วก็รอบๆอ่ะมีที่ถ่ายรูปเยอะมาก
ครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกัน
โอเค
Oh, ooh, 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 oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
เดี๋ยวตอนนี้ก็คือออกจากร้านกาแฟแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเดินทางกลับอ่างทอง แล้วก็ทริปของเราสองวันหนึ่งคืนที่เขาใหญ่นะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ก็ขอลาทุกคนไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
พอแล้วกับการซื้อประกันแบบเดิมๆที่ต้องกรอกข้อมูลซี่ก็ซื้อประกันได้ง่ายๆ
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
อยากได้ปุ๊บก็ซื้อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
จัดไปบ๊ายบายบ๊ายบายอีกรอบ
กรอกง่ายๆแบบไม่ช็อต feel